แอปที่หลวงพี่ทำมีอะไรบ้าง คุณโยมอย่าลืมชวนคนที่กำลังเริ่มต้นศึกษาธรรมะเนี่ยเข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยนะ หนึ่ง ต่อให้ปิดหน้าจอหรือออกจากแอปไปแล้ว เราก็ยังสามารถฟังธรรมะที่เปิดค้างอยู่ได้ คล้ายๆกับ YouTube Premium หรือแอปสตรีมเพลงอื่นๆ ที่ต่อให้เราออกจากแอปไปแล้วไปเข้าแอปอื่นเนี่ยก็ยังฟังเสียงที่เราเปิดค้างไว้ได้ สอง หลวงพี่ได้รวบรวมธรรมะที่เป็นหลักในการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆ โดยไม่ได้อิงเรื่องของความเชื่อเรื่องของบุญบาปมากนัก สาม มีน้องใจไม้ที่ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและรู้สึกอารมณ์ดีในเวลาที่เราศึกษาธรรมะไปด้วย คุณโยมแอปที่หลวงพี่ทำไว้เนี่ยก็มีไว้สำหรับคนที่ต้องการเอาธรรมะเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราฉะนั้นนะใครที่มีความคิดเห็นหรือว่าอยากจะให้เพิ่มเติมธรรมะในเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกหลวงพี่ได้นะ